ชิมแปนซี ผู้ถูกลืม วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ลิงชิมแปนซีชื่อ Enos ถูกส่งขึ้นสู่วงโคจร บนภารกิจ Mercury Atlas ไฟว์ เขาคือสัตว์ตัวแรกของสหรัฐที่โคจรรอบโลก ก่อนที่มนุษย์อเมริกันจะได้ขึ้นไปในปีถัดมา เบื้องหลังภารกิจของ Enos คือการแข่งขันอวกาศที่ดุเดือด สหรัฐตอนนั้นกำลังตามหลังโซเวียตที่ส่ง YuriGagarin และเคอร์แมนทีทอฟ โคจรรอบโลกไปแล้ว Enos ถูกฝึกให้กดคันโยกตามสัญญาณไฟ ที่ถ้าทำถูกก็จะได้รางวัล แต่หากทำผิดก็จะถูกไฟฟ้าช็อตเบาๆ แต่ในระหว่างภารกิจ ระบบดันขัดข้องทำให้เขาถูกช็อตซ้ำๆ แม้ทำถูกต้องก็ตาม แถมยานยังมีปัญหาทางเทคนิคหลายอย่าง ตั้งแต่ระบบควบคุมทิศทาง ไปจนถึงสภาพแวดล้อมภายในทำให้ภารกิจถูกยุติหลังโคจรเพียงสองรอบ แทนที่จะเป็น สาม รอบตามแผน Enos ถูกกู้คืนจากทะเลอย่างปลอดภัย แม้จะมีอาการหงุดหงิดและบาดเจ็บเล็กน้อย มันถูกส่งกลับฐานเพื่อพักฟื้น แต่หนึ่งปีต่อมา มันก็เสียชีวิตจากโรคบิดรุนแรง อย่างเงียบงัน ไร้การพูดถึง หรือยกย่องเท่าที่ควร หลายคนก็ตั้งคำถามเชิงจริยธรรม ว่าการทดลองกับสัตว์จำเป็นจริงหรือไม่ และ Enos ควรได้รับการจดจำมากกว่านี้ เพราะมันก็เปรียบเสมือนผู้ปูทาง สู่ยุคอวกาศของมนุษยชาติ